ข้อ สี่สิบห้า นะครับ กำหนดจุด สิบ จุด โดยที่ระยะห่างระหว่างจุดเนี่ยเท่าๆกันดังรูปนะครับ จะต้องลบจุดออกจากภาพอย่างน้อยที่สุดกี่จุด เพื่อลบออกจากภาพแล้วไม่มีสามจุดใดๆที่เหลือเป็นจุดย่อยของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ก็ เน้นว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ต้องไม่ให้เหลือสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มาดูครับว่า เราจะลบอะไรออกไปได้บ้าง ก็ ข้อนี้เนี่ยก็มีวิธีคิดหลายแบบนะครับ แต่ว่าที่พี่คิดออกมาหลายๆแบบเนี่ย ก็คำตอบก็มีคำตอบเดียวกันคำตอบเดียวนะครับ ก็คือต้องลดออกทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ซึ่ง ก็สามารถลบจุดได้ตั้งหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นรูปแบบก็คือ พี่กำหนดจุดแล้วกันว่านี่เป็นจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ทีนี้ พี่ก็ลบจุดนี้ออกเลยแล้วกัน ที่พี่คิดมาได้วิธีหนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด แล้วก็สิบ ทีนี้ก็จะเหลือแค่นี้ใช่ไหมซึ่ง เหลือสอง สี่ แปด แล้วก็สาม หก เก้านะครับซึ่งก็ สามารถที่จะไม่สามารถที่จะทำเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าได้นะครับ ซึ่งแนวโจทย์แบบนี้เนี่ยวิธีทำก็คือเราก็มันก็ไม่มีวิธีลัดอื่นๆนะครับก็คือต้อง ลองสุ่มเลขเอาดูเรื่อยๆอย่างเช่นค่อยๆลบออกตอนแรกก็ต้องลบออกหนึ่งจุดก่อนเพราะว่าเขาถามอย่างน้อยใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาน้อยสุดเลยก็คือลบหนึ่งจุด ลบหนึ่งจุดเนี่ยมันก็สมมติว่าลบจุดนี้ออกไปก็ยังเหลือสามเหลี่ยมอื่นอยู่ดีดังนั้นข้อหนึ่งจุดก็ผิดใช่ไหมครับ ก็มาดูสองจุด ดูตามหลักความเป็นจริงอะครับลบหนึ่งจุดนี่มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วแล้วถ้าลบสองจุดล่ะ ก็ไม่มีทางอีกครับ ทีนี้สามจุด สามจุดเนี่ย อาจจะได้ก็ได้นะครับก็ต้องมาดูแต่ว่าพอทำจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าระยะห่างระหว่างจุดเท่าๆกันดังรูปก็คือตรงนี้เนี่ยเท่ากับตรงนี้เท่ากับตรงนี้หมดเลยซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ อันนี้ก็ด้านเท่าอันนี้ก็ด้านเท่า พอรวมเป็นรูปใหญ่ก็ยังด้านเท่าอยู่นะครับ ดังนั้นสามจุดเนี่ย ไม่ว่าจะลบจุดไหนสามจุดไหนก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่พอสี่จุดเนี่ยวิธีที่พี่คิดมาก็คือวิธีนี้นี่เอง ก็คือลบจุดที่หนึ่งจุดที่ห้าจุดที่เจ็ดจุดที่สิบ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ซึ่งก็ ไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมนะครับอันนี้มันไม่ได้ยาวเท่ากับอันนี้ ก็ ตอบว่า ต้องลดออกอย่างน้อยสี่จุดนะครับซึ่งสี่จุดเนี่ยเป็นไปได้ก็เป็นจุดที่สี่จุดนั่นคือน้อยที่สุด ก็ตอบสี่จุดนะครับ